แต่ว่าอันนั้น เดี๋ยวหนูไปอันนี้เองก็ได้เพราะว่า
<laughs> ทุกคนพูดเหมือนกันหมดอะ
ใช่
no
เพราะว่ามันไม่ยากอ่ะ ตอนแรกอ่ะ
แน่ใจ
ก็ตอนแรกอะหนูไปสอบมาแล้วสามรอบใช่ไหมแล้วคราวนี้มันเปิด รอบใหม่แล้วมันก็มีโอกาสใหม่อีกสามรอบ
เออ
ใช่ไหม
พี่ได้ยินอย่างนี้มาเยอะแล้วลูกส่วนใหญ่
ถ้าสมมติว่า ใช่หรอ
มาเคลียร์งานกับพี่อะทุกคนน่ะรวมเนี่ยทุกเซตเนี่ยก็คือ RLA กับ Social Study ทั้งนั้นแหละ
ใช่ใช่เหลือสองวิชานี้
ข้อสอบ ข้อสอบมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะจะไปเกณฑ์อย่างเดิมไม่ได้แล้วพี่บอกแล้วส่วนใหญ่นะครับเซตนี้มาเนี่ยพี่ต้องสอน
แต่
RLA กับ Social Study ให้หมดนั่นแหละอือฮึ
แต่ปีหน้ามันจะเปลี่ยนเป็น165เดือนไหนคะ
ขึ้นอยู่กับมหาลัยลูกมันยัง145อยู่ค่ะ GED ที่อเมริกายังไม่เปลี่ยน
แต่เห็นเขาบอกว่าจะเปลี่ยนปีหน้าของ GED จาก145ขึ้นเป็น165
อืม
ตอนนั้นไปถามอีกสถาบันหนึ่งที่จะไปเรียนแล้วเขาก็บอกว่า ปีหน้าจะเปลี่ยนประมาณกลางๆปีหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ว่าลองดูไปก่อนพี่ว่าคงไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่าอะไรหรือว่าถ้าเปลี่ยนเป็น165คนอเมริกายังสอบไม่ผ่านกันหมดลูก
ค่ะ
<laughs> จริงๆนะฮะแค่145นะที่อเมริกาก็เป็นอะไรที่ต้องเรียนกันจริงจังแล้วเข้าใจป่ะ165จาก เต็มไม่มีทางอะโอกาสน้อยมากเลยพี่บอกเลย เออ
ค่ะ
ถ้าเปลี่ยนสเกลคะแนนใหม่อะใช่แต่ถ้าเกิดว่า up scale ผ่านนะโอกาสน้อยมากมา ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะดูในเรื่องของ sentence fragment ก่อน lesson แรก คืออย่างแรกเลยนะฮะพื้นฐานของ GED เนี่ย ใน RLA จะเน้นว่าโอเคคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าประโยคมีอะไรบ้าง complete sentence นะครับในที่นี้จะแบ่งออกมาตามนี้ 1 sentence จะต้องมีประธานก็คือมี subject ก่อนโอเค ต้องมี complete verb verb ในที่นี้ complete หมายความว่าไงก็คือต้องมี helping verb เข้าใจไหมครับ helping verb แล้วก็มี main verb นะครับ เวลาที่น้องๆเรียนกันสมัยเด็กๆก็เนี่ยเห็นไหม is going complete continuous tense simple ที่สุดแต่เห็นภาพเนาะ อีกอันนึงนะครับที่น้องๆจะไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่เนาะ ตรงนี้พี่ขอเน้นสำคัญมาก complete thought ฮะ complete thought ในที่นี้หมายความว่าไงมันต้องสามารถสื่อให้ครบ อย่างเช่น John นะครับผม runs ตรงเนี้ย well yeah sentence แต่ไม่ complete thought ซะทีเดียว เข้าใจปะ run ยังไง
ค่ะ
run แบบไหนหรืออะไร แต่ถ้าเกิดบอกว่า จะให้ complete thought John Eats cake เนี่ยคือ complete thought foundation เลยครับตรงนี้ต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อน เคลียร์เนาะถ้าประโยคไม่สามารถ fulfill 3 point ตรงนี้ได้ มันถือว่าเป็น fragment หมายความว่าไง ขาดประธาน verb ไม่ complete แล้วก็ไม่ complete thought คุณจะเจอ fragment fragment ในที่นี้นะครับ น้องจะต้องมีหน้าที่แก้นะครับ ใน GED เนี่ย แล้วมันมีวิธีแก้อย่างไร ก็ต้องใช้ 3 ตัวเนี้เข้ามาช่วยที่พี่บอกไปก่อนหน้านี้ fragment จะดูเหมือน sentence fragment เวลาพูด make sense แต่ fragment การเขียนใน GED ไม่ make sense อันนี้พอเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
strict อย่างเช่นเรามาดูกันภาษาพูด being late to work being late to work ในที่นี้ถือว่าเป็น fragment ต่อให้พูดว่าเข้าใจว่ามาทำงานสายว่าใครอะ being late to work เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นวิธีแก้อันดับที่หนึ่งทำให้ being late to work ไปกลายเป็น clause อะเป็น noun clause เห็นไหมลูก noun clause เป็น subject แล้วค่อยให้เป็นเห็นไหมครับผม complete verb can cost modal verb verb ช่วย verb หลัก cost เห็นไหมครับ your job direct object this is a complete sentence เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นการแก้นะครับผมอันดับหนึ่งของเรื่อง fragment ก็คือ either you can insert subject you make it นะครับ into clause and integrate เข้าไป รวมตัวเข้าไป อย่างที่ตัวอย่างที่เห็น หรือว่าคุณก็ต้องใส่ verb หรือว่าใส่ noun นะครับ แล้วให้มันเป็น complete thought และ complete sentence คราวนี้อีกแบบหนึ่งที่เขาจะบอกเห็นไหมครับ ก็คือ well fragment ที่ไม่มีประธาน นี่ไง fell off the horse พูดเห็นภาพแต่เขียนไม่ get ใครตกล่ะ ก็ต้องเติม subject ลงไปตรงนี้เห็นไหมครับ The jockey fell off the horse ตามทันไหม
ค่ะ
เห็นไหมครับ Alright คราวนี้เมื่อเราเข้าใจว่าเรา convert ให้มันเป็น clause กับ sub clause make them complete sentence you can convert sub นะครับ ผมใส่ subject เข้าไป you can also บอกว่า you สามารถเนี่ยนะครับผมเมื่อเห็นใน subject แล้ว คุณก็ต้องดูว่าใครเป็นผู้กระทำหรือคุณก็ต้องหา verb ให้เจอด้วย เนี่ยคือการถามตัวเราเองเลยว่านี่เป็น fragment หรือเปล่า ดูตัวอย่างต่อไป ภาษาพูดเหมือนจะ make sense แต่ไม่ใช่ sentence Five dogs in our neighborhood มีประธาน มี object but there's no verb ตามทันไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในที่นี้ you gotta put verb in there อย่างเช่น เอาทั้งดุนนี้ ให้มันกลายเป็น five dogs เห็นไหมครับ subject นี่เป็น prepositional phrase เขารู้จัก prepositional phrase ไหมลูก หรือคนไทยติวเตอร์ไทยชอบเรียก
ไม่ค่ะ
prepo กันเนี่ย โอเคป่ะ
อ่าฮะ
เออ ฟังแล้วรู้สึก ปวดท้อง <laughs> เออไม่เป็นไร เออไม่เป็นไร นะฮะ prepositional phrase นะครับผมในที่นี้ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็น adjective phrase ไปนะครับ แล้วคุณก็มี verb แล้วบอกพี่ไม่มี object ทำได้อะได้สิครับ มันไม่จำเป็นต้องมีฮะ as long ที่คุณมี subject มี verb complete thought Five dogs in our neighborhood growled ขู่ หมาห้าตัวขู่ make sense ไหม complete thought ไหม complete thought ต่อไปอีกอันหนึ่ง สามารถทำให้นะครับผมเป็นประโยคได้โดยการใช้ linking verbs linking verbs ในที่นี้คุณใช้เป็น verb to be หรือว่า linking verbs ที่เกี่ยวข้องกับนะครับโสตสัมผัสทั้ง 5พี่ว่าหนูเข้าใจเรื่อง linking verbs ในเรื่องของ verb to be แต่ว่า linking verb อย่าง seem อย่างเงี้ยหนูพอเข้าใจไหมพอจำได้ไหม
อืมไม่น่า
จำไม่ได้ก็บอก โอเค
<laughs> ไม่น่า
เปิดมาที่ share note นะครับ กด share note ซ้ายมือลูก มันจะเป็น pad เหมือน Google Doc พิมพ์เราได้ real time พิมพ์แบบเนี่ย พิมพ์พร้อมกันได้สองสามคน ตรงนี้นะครับอ่ะเห็นแล้วใช่ไหมที่พี่พิมพ์จริงๆหนูก็พิมพ์ได้แหละแต่พี่จะเป็นคนพิมพ์แล้วกันมา เห็นใช่ไหม linking verb หืม
โอเค
เออ
เห็นแล้ว
เออเออเออคือมันพิมพ์พร้อมกันได้สองสามคนพร้อมกัน อันนี้เวลาเราใช้ฝึกเขียนฝึกอะไรกัน linking verb นะครับ ในที่นี้แน่นอน มันเป็นตัวนะครับผม verb to be is am areไป แต่ว่าในที่นี้มันจะเป็น verbs นะครับผม that connects นะครับ adjective โอเค อย่างเช่น seem เห็นไหมครับ นะฮะ look believe อย่างเงี้ย คือมันจะต้องเชื่อม กับ adjective ถึงจะ make sense อย่างเช่น Bob seem sad เห็นเนี่ยเห็นไหม นะครับ Tom looks depressed เห็นป่ะ เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นในที่นี้นะครับ ทำให้มันเป็น linking verb อย่างนี้ นี่ไง The dog the five dogs เห็นไหมครับ ประธาน in our neighborhood ยังเป็น prepositional phrase อยู่ ใส่ seem เข้าไปเห็นไหมครับ ferocious เป็น adjective ที่แปลว่าดุ complete sentence ครับ ต่อไปเรามาดูกันว่า บ่อยครั้งเลยเขาให้มาเกือบครบ แต่มันไม่เป็น sentence เพราะว่ามันไม่มี verb ช่วย อย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้น Music blaring outside my window ภาษาพูดฟังแล้วพอรู้เรื่องไหม Music blaring outside my window
ไม่รู้เรื่อง
อืม ประเด็นมันไม่ถูกลูก เรากำลังพูดถึง continuous tense อยู่ ตาเห็น เข้าใจปะเกิดขึ้นณปัจจุบัน มันขาดอะไรล่ะ บอกพี่มันสิ
ขาด เออ คำเชื่อมเหรอ
<laughs> ขาดคำเชื่อมอะไรวะ
อะไรว่า
พูดถึง verb อยู่
มันเรียกว่าอะไร
ตื่นก่อน
เออ verb
verb ช่วย ขาดอะไรล่ะ
ขาด verb
มันเป็น continuous tense บอกพี่มาแล้วนะ Yo music subject blaring ขาดอะไรบอกมาหืม
ขาด ขาด ขาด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 ไอ อีสเหรอ
เออถูก
ใช่ปะ
<laughs> รอสักพักหนึ่งเลยใช่ขาดตรงนี้ขาด is
<laughs>
บ่อยครั้งครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรฮะน้องคืออย่างนี้ เนื่องจากว่าเด็กไอ้กันมันพูดภาษาพูดเยอะ มันจะพูดเป็น fragment กันตลอดเวลา เรามีหน้าที่ต้องเข้าใจ แต่เด็กไทยอาจจะรู้เรื่องพวกนี้ เข้าใจไหมลูก เพราะฉะนั้นเวลามันให้มันจะให้ขาด เรามีหน้าที่แก้ มันไม่มีเกินหรอกใน GED เข้าใจป่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย get ไหม ทำไมพี่ต้องย้ำอย่างนี้เพราะว่าบ่อยครั้งเลยมันจะเห็นใน
ค่ะ
passage เห็นในโจทย์เห็นอะไรเงี้ยมันจะขาด เรามีหน้าที่เสริมนู่นเสริมนี่เสริมนั่น นั่นคือเทคนิคเลย เรื่องที่หนึ่ง โอเค เนาะเพราะฉะนั้นแก้มาปุ๊บเห็นไหมครับ
ค่ะ
จบข่าวฮะ continuous tense ขาด verb ช่วยเนี่ยเห็นไหม is music is blaring outside my window เห็นไหมจบข่าว alright great ทันเนาะเข้าใจเนาะ
ค่ะ
มา นี่นะครับมา and โอเคลูก ขีดคำที่ไม่รู้มาก่อนให้พี่ พี่ train หนูเมื่อวานแล้วนี่หว่าใช่ไหมใช้บอร์ดเนี่ย train แล้วนะ เออใช่ใช่โทษทีพี่ไม่สบายมา2 วันค่อนข้างมึนๆกินยาเยอะนิดนึง เพิ่งหาย จำไม่ได้เลยสอนใครไป <laughs> 48 ชั่วโมงเราจำได้ว่าสอนอยู่ <laughs> อ่าฮะ อืมแมะมาเลยลูกนั่นแหละ เยอะอยู่นะเนี่ย ไอ้นี่แมะแมะ
เยอะเยอะ
เออแสดงว่าเราอ่อนเรื่องคำศัพท์ไม่เป็นไร
เมาส์คือมันบังอะ
เอาเออโทษที บอกเลย สองอย่างนะคะที่น้องๆจะบอกพี่คือเมาส์พี่บังแล้วสองบางทีพี่พูดอยู่พี่ปิดไมค์อยู่เตือนด้วย
ค่ะ
โอเคลูก devastating ทำลายล้างนะครับ แล้วก็ disease คือโรคนะคะ trouble คือปัญหา
แป๊บนึงนะคะ
อ๋อได้ได้
เซต มีคนมาหน้าบ้าน ค่ะต่อเลยค่ะ
หน้าบ้าน บ้านแถวไหนคะ อยู่กรุงเทพป่ะเนี่ย
ค่ะ
กรุงเทพป่ะเนี่ย
ไม่ค่ะอยู่ชลบุรี
อ๋อโอเค พี่มึงสอนเชียงรายมาเมื่อเช้านี้ <laughs> โอเคไม่เป็นไร devastating นะครับผมทำลายล้างนะฮะ แล้วก็ disease นะครับโรคโอเคไหมลูก
ค่ะ
trouble คือปัญหาค่ะ เดี๋ยวนะหนูแม่ understanding ไว้ป่ะเนี่ย
อืมอืมอืมไม่ไม่ไม่อันข้างล่าง
อ๋ออ๋อ อ๋อโอเค อ๋อ abbreviation คือคำย่อครับ acquired immunodeficiency syndrome นะลูก มันคือโรคเอดส์มันชื่อย่อ แต่ว่าถ้าแปลเป็นไทยเลยก็คือ ภาวะที่ได้ กับตัวภาษาไทยมันจะเรียกว่าโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง เดี๋ยวนะ บอกคนไทยเรียกเอดส์แต่ว่าถ้าแปลตรงๆ
ค่ะ
acquire คือได้มา immunodeficiency แปลว่าปราศจากภูมิคุ้มกัน syndrome ก็คือโรคโรคปราศจากความรวมภูมิคุ้มกันนะลูกอือฮึ นะฮะ people คือคนค่ะ
ข้างล่างค่ะ ไม่ใช่ people
อ๋อ body เหรอลูกก็ body ไง ร่างกายไงหลายๆอัน
ไอตรงหลังจาก body ที่เป็นอันเนี้ย
immune ไงลูก immune system คือระบบนั้นครับ
สองอันเนี้ย emoji
immune system คือระบบภูมิคุ้มกันครับ
ค่ะ
Attacks ในที่นี้นะครับผมก็ มาบุกรุก เดี๋ยวนะเธอถามไวรัสฉันว่าภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรอะ <laughs> ไวรัสไงลูกโอเคป่ะใจเย็นนะเข้าใจแล้วนะโอเค scientist คือนักวิทยาศาสตร์ครับผม particular อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับทันเนาะ defenseless คือต่อสู้ไม่ได้นะครับผม against นะครับก็คือต่อต้าน AIDS ก็คือโรค AIDS ลูกโอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเค great อ่ะเขาก็เลยมาบอกว่าตรงนี้นะครับ AIDS is a devastating disease that the medical profession has trouble understanding or treating. The name is an abbreviation for acquired immunodeficiency syndrome. People with AIDS suffer a breakdown in their body's immune system. In a healthy body, a certain type of white blood cells attacks foreign substances that enter it. That type of cells protect us from disease. Scientists believe that AIDS is caused by a virus that kills this particular type of blood cells, leaving the AIDS victim defenseless against infection and tumor. Researchers hope to produce a vaccine against AIDS. โอเคใจเย็นนะลูกเวลาเราอ่านเนี่ยเราก็อ่านไปชิวๆแต่ว่าโจทย์เนี่ยมันจะมีอย่างนี้เสมอโอเคไหมลูกไม่ว่าเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันทุกเวอร์ชันอ่ะมันก็คือจะมีให้แก้เห็นปะคราวนี้
ค่ะ
เรามาดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า AIDS is a devastating disease that the medical profession has trouble เรารู้เลยว่าไม่เป็นไรลูกตามพี่หนูจะ get เวลาเราอ่านเรารู้เลยว่าเห็นไหมประธาน verb จบที่ has trouble cut point ตรงนี้ใช่ไหมลูก พี่เห็นเนี่ยพี่วงเล็บตรงนี้ มันเป็น fragment จริงไม่จริง เข้าใจไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะแก้อย่างไรให้ทั้งหมดเนี่ยกลับมาเป็นประโยคนี่คือ key เรารู้ได้ยังไงว่าอะไรถูกอะไรผิดใช่ไหมเขาเรียกว่าเช็คแบบโบนกัน ประธานคือนี้ verb คือตรงนี้ เห็นไหมครับ object คือตรงนี้ disease แล้วพี่ก็รู้อีกว่า that ในที่นี้เนี่ยเป็น relative clause หนูพอจำ relative clause ได้ไหมลูก ไม่ได้ใช่ไหม
คืออะไร
relative clause นะครับ ไม่เป็นไรฮะ ดูใน share notes ครับ relative clause คือเจ้าตัวนะครับผม adjective clause ถ้าพี่พูด adjective clause หนูเริ่ม get ไหมลูก หนูเข้าใจคอนเซ็ปต์ของ clause ใช่ไหมมันไม่ใช่ sentence มันเป็นวลีเนาะ มันคือ adjective ดีๆเนี่ยที่เป็น
ค่ะ
clause ที่มันมีหน้าที่ขยายกรรมที่อยู่ข้างหน้ามันเสมอ เพราะฉะนั้นในที่นี้มันขยาย disease ไงลูกเข้าใจปะเพื่อให้มีความหมายมากขึ้น เข้าใจไหมครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นในดีที่
เข้าใจค่ะ
เห็นไหมพอ follow พี่ปุ๊บ พี่ก็รู้เลยว่าไอเนี่ยต้องตามมาเป็นดุ้นเพื่อให้เป็น sentence เพราะฉะนั้นเรากลับมาดูตรงนี้เราก็รู้เลยสิครับว่าฆ่าได้อย่างไร ข้อหนึ่งตายทันทีลูก เข้าใจไหมเพราะว่าทุกอย่างต้องรวมร่างกัน เข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อ 5 ก็ต้องฆ่าอีกเหมือนกัน ตามทันไหม อ่ะเหลือสองสามสี่คราวนี้ง่ายละอันไหนคือคำตอบ
อืม อันที่ สาม
ล้านเปอร์เซ็นต์ลูกใช่เป็นไรครับแต่พี่จะกลายไปก่อนตรงนี้นะครับแต่ว่าเข้าใจดีมากโอเค
ใช่ไหม